สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Shanamonroll อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแสดงละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันทะเลาะกับเพื่อนสนิทจะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะคะ นี่แกงานกลุ่มอ่ะ แกซื้อดินตามที่แกบอกมาหรือยังไอที่ปลูกต้นไม้อ่ะ ฮะ ดิน อะไรไม่ได้ซื้อเลย เอ้าทำไมไม่ซื้ออ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องส่งแล้วนะ เราก็ต้องบอกด้วยเป็นปลูกอะไรแล้วเมล็ดที่เธอบอกว่าเธอขอด้วยเธอเป็นคนขอเองนะได้เรือมาหรือยัง ยัง เอ้าทำไมไม่เตรียม โหเดี๋ยวครูก็มาด่าอีก เอ้าแล้วทำไมเธอไม่ช่วยล่ะ เอ้า ก็แกเป็นคนบอกเองนี่ว่าแกจะเป็นคนทำแกก็ช่วยหน่อยก็ได้ไหม ฉันไม่ได้แบบว่าเป็นคนที่เก่งสักเรื่องนะ เอ้าฉันก็ต้องมาจัดการเรื่องการพูดแล้วก็การรดน้ำต้นไม้อะไรอีกตั้ง 4-5 อย่าง งานกลุ่มมันนะแล้วก็เดี๋ยว พวกแบบมากี่เดี๋ยวพวกเนยก็มาว่าอีกว่าพวกเราไม่มีความรับผิดชอบ ไม่เห็นเป็นไรเลยไม่เป็นไรได้ไงเดี๋ยวครูก็มาหักคะแนนอีก โอ้ยแล้วแกจะอะไรกันนักหนาเนี่ยเรื่องแค่นี้เอง โอ้ย คุยด้วยนะแล้วแต่ เฮ้ยการบ้านคณิตยังไม่ได้ทำเลย นี่เอา ทะเลาะกันอยู่นี่นะ ทำเองก็ได้ นี่ไงนี่แกเอาหลับ ทำเองได้ไหมเนี่ยแล้วโจทย์ข้อนี้คืออะไรอ่ะ ไม่น่ามีเพื่อนเก่งคณิตเลยดูสิ ทำเสร็จแล้วยังไม่ทำไม่เสร็จเลย ตอนพักเที่ยง เย้พักเที่ยงสักทีอยากกิน หิวมากนี่ ทะเลาะกันอยู่ เนยไปซื้ออ๋อพอดีเราแบบว่ายังทำการบ้านไม่เสร็จอะขอโทษนะ อ๋อ หมวยเราก็ยังทำไม่เสร็จ ใครอีกดี นี่ อ้าวเธอจะไปนี่ มาแล้วนะ มาลีจำได้แม้ตอนนั้นอะคิดว่ามาหาเราซะอีก นั่งกินคนเดียวเหรอเนี่ย โอ้ย กินคนเดียว ไม่มีใครพูดด้วยเลย พูดอะไรคนเดียวเหรอ แกแล้ววันนี้ พูดคนเดียวมันก็ดูแปลกๆ คนมองเต็มแน่เลย กินหมดแล้ว ซื้อน้ำก่อน เอ๊ะ เดี๋ยวขอเอาตังค์ก่อน เอ๊ะ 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 เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่ากระเป๋าตังค์ลืมอยู่ที่บ้านอ่ะ โอ้ยแกขอตังค์ เอาไงดี ไม่ซื้อก็ได้ แต่ตอนนี้คอแห้งแห้งแรงมาก พวกเธอ พวกแกมากิ มากิก็หลับเป็นอะไรกับการหลับฉันไม่รู้ นี่ทุกคน ครูมิวเขาส่งมาว่า ตอนที่ครูไม่อยู่ให้ ตอนที่ครูกำลังไปประชุมเนี่ย ให้จับคู่ แล้วก็เขียนใบงานเสนอเรื่อง การรักโลก จริงเหรอ นี่ นั้นมะลิคู่กับเราไหมอ่ะได้สิ แล้วเราคู่กับใครล่ะ ฟ้าไปคู่กับมะลิแล้วว่า เราจะคู่กับใครอ่ะ หมวยคู่กับเราไหมอ๋อ เราคู่กับเฟิร์นแล้ว นี่ นายคู่กับเราไหม โอ้ฉันไม่คู่ ฉันคู่กับเคนนุ่น อ้อยหลับดีกว่า แล้วทุกคนล่ะคะ เวลาทะเลาะกับเพื่อนสนิทเนี่ย ทุกคนเป็นสายไหนกันบ้างคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ คลิปหน้าเราจะมีอะไรใหม่ๆมาให้ทุกคนดูอีก อย่าลืมติดตามและรอรับชมได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย